มาค่ะ วันนี้มาเป็นคนหัวกะทิกัน แน่นอนคนหัวกะทิก็คือเอาอันนี้มาไว้ที่หอชัยนะคะ วันนี้เรามาทำเมนูจากมะพร้าวค่ะ แต่มะพร้าวหลายคนว่าเอาไปทำของหวาน เอาไปทำแกงกะทินะ วันนี้แตกต่าง เพราะเอามะพร้าวเนื้อมะพร้าวแก่แบบนี้ค่ะ เอามาดอง ที่สามารถเก็บไว้ได้นานเป็นปีเลย ถ้ามันมีเทคนิคอยู่ค่ะ ก็คือใช้อะไร เดี๋ยวก็จะบอกกัน ทำเสร็จแล้วนะคะ สามารถเปิบกินได้เลย อันนี้จะทำเป็นเครื่องเคียง ในอาหารซาคาฮารี หมายถึงเป็นของดอง เวลาเปิบแต่ละครั้งก็ประมาณสักหนึ่งช้อน ประมาณนี้ก็พอค่ะ เพื่อการเจริญอาหารที่ดีมากขึ้น เพื่อการย่อยอาหารที่ดี แล้วก็ช่วยในเรื่องของการดูดซึมสารอาหารเข้าสู่ร่างกายอวัยวะเราให้มันเป็นไปด้วยความราบรื่น แล้วก็ดีมากด้วยค่ะ ถ้าดองหลายๆปีเนี่ย ก็จะได้ในส่วนของ บี สิบสอง ให้คุณประโยชน์กับสมองขึ้นมา เราก็ไปหามะพร้าว มะพร้าวแก่แบบนี้แล้วนะคะ งัดเอาเนื้อมา มาเป็นชิ้นยาวๆ แล้วเราก็มาซอยเป็นเล็กๆแบบนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ ขนาดนี้นะคะ อ่า ขนาดนี้ ซอยเป็นเล็กๆ เรียบร้อย เราก็มาดูเครื่องกันที่จะดองค่ะ แน่นอนมันก็ไม่พ้นใส่ เครื่องเทศหรือว่าน้ำมัน เพราะน้ำมันเป็นตัวที่ทำให้ มันไม่ขึ้นรา มันสามารถเก็บได้โดยที่ไม่ต้อง แช่ตู้เย็นเลยนะคะ คราวนี้มาดูเครื่องมันมีสองแบบ คือเครื่องสดกับเครื่องที่เป็นเครื่องเทศ มาดูความสำคัญกันก่อนที่เป็นเครื่องเทศก็มีอะไรบ้างค่ะ มา หาได้ง่ายค่ะ ไม่ยากเลย ตอนนี้มี หมดทุกอย่างถึงแม้ห้างร้านอะไรปิดแล้วเนาะ แต่ในมือถือมีทุกอย่างสั่งได้นะคะ ใครอยู่บ้านก็จะปรับเปลี่ยนอาหารมาเป็นอาหารซาคาฮารีก็ง่ายเลยนะ มาดูกัน เครื่องเทศก็จะมีลูกผักชีค่ะ ตัวนี้ ยี่หร่าหรือคูมินนั่นเอง เม็ดยี่หร่า ไม่ใช่เม็ดยี่หร่าที่เรามาใส่แกงป่านะ เป็น เม็ดยี่หร่าอีกอย่างหนึ่ง เรียกว่าคูมิ้นนะคะ เป็นตระกูลเทียน แล้วตัวนี้ก็เป็นตระกูลเทียนอีกแบบหนึ่งก็คือยี่หร่าหวาน มีสีเขียวๆแล้วออกเขียว นะคะ แล้วมีรสหวานตัวนี้ค่ะ แล้วก็ใช้ ที่จริงมันใช้พริกพริกพริกแห้งอะสีแดงที่ไม่เผ็ด แต่อันนี้ไม่มีนะคะ ก็เลยใช้แบบ พริกที่ที่มันไม่เผ็ดเหมือนกัน แต่เป็นอีกชนิดหนึ่ง เราใช้แต่เฉพาะเปลือกนะคะ เพื่อได้สีได้คุณค่าจากจากเปลือกได้สีได้กลิ่น แต่เราจะไม่ใช้พริกป่น แบบแบบที่เราใช้กันทั่วไปนะคะ เพราะอันนั้นเนี่ยมันเผ็ดรุนแรงมากๆ มันกัดกระเพาะลำไส้ ด้วยค่ะ ยิ่งตอนนี้เนี่ย ก็คือพริกมันฉีดยาอะไรเยอะด้วยตรงนั้นนะคะ เราก็ไม่ใช้เลยนะในอาหารสาคาฮารีค่ะ ถ้าเราใช้เราก็ทำทำเองก็ได้ใช้เอาเม็ดออกนะ แล้วก็เอาเปลือกมาตากกระบดอะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วก็เครื่องอีกอย่างหนึ่งก็คือที่จะใช้ มหาหิงด้วยค่ะ ไม่ใช่ที่เป็นน้ำน้ำมาทาทาท้องเด็กนะ มันเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เอามาทำ กับข้าวค่ะ คือมันเป็นเป็น สมุนไพรเหมือนกัน เป็นยางไม้เหมือนกัน แต่แต่เขาเรียกอะไร การนำมาใช้งานต่างกันมีรายละเอียดนะคะ แล้วก็มันมีส่วนผสมอะไรที่ เหมาะสำหรับนำมาปรุงอาหารค่ะ อันนี้คือเครื่อง เครื่องเทศ ที่เราจะต้องเอาตัวนี้ค่ะ ทุกทุกทุกอย่าง ในนี้นะคะ ที่ลุงถือมาคั่ว ให้ให้ให้เหลืองหอม แล้วเราเอามาตำให้ละเอียด นะคะ เอามาตำให้ละเอียดก็จะต้องเตรียมก่อนให้ให้เสร็จไปส่วนหนึ่งนะ อันนี้ก็ได้ตำไว้ละเอียดแล้วนะคะ ก็ออกมาแทนแทนแทน ก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ตำละเอียดแล้วนะคะ จากจากตะกี้ที่แบบนี้นะคะ ก็คือเอาไปคั่วแล้วก็ตำออกมาเป็นอย่างนี้ ทีนี้มาดูเครื่องสดที่ใช้ค่ะ ก็ใช้ตัวนี้ค่ะ อันนี้คงจะสนิทสนมกันดีเนาะกับชาวซาคารีคืออะไรคะ ใบหมุยค่ะ หรือ curry leaf ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบชนิดที่แบบมันๆนะ ไม่ใช่ใบที่มีขนที่เป็นขนๆนิดๆที่ภาคใต้กินกับขนมจีน คนคนละอย่างกันนะคะ ตระกูลเดียวกันแต่คนละอย่าง เอาแบบนี้ค่ะ ดีดีมาก แล้วก็มีกระเทียม กระเทียมก็อาจจะผ่าครึ่งซีกหรือก็ซอยบ้าง อันนี้ก็จะปล่อยเป็นเป็น กลีบๆแบบนี้บ้างนะคะ ก็ก็แล้วแต่เรา ต้องการต้องจะปล่อยให้เป็นกลีบบ้าง แต่ว่า ถ้าใครชอบที่ความละเอียดก็ซอยหมดเป็นเล็กๆ เป็นตามยาวแบบนี้ก็ได้เลยค่ะ แล้วก็มีพริก <coughs> นี่ค่ะ พริก พริก เอ่อ พริกหยวกเขาเรียกอะไรตัวนี้นะ ไม่ใช่ชี้ฟ้า พริกเม็ดใหญ่ค่ะ สีเขียวๆก็ได้นะคะ ที่ไม่ไม่เผ็ดมากนะคะ เอามา อันนี้คือเครื่องสด เมื่อเครื่องครบแล้วเราก็ทำเลย ตั้งกระทะกันเลยค่ะ ไฟลาแล้วนะคะ ต้องเติมไฟนิดนึง โดยใช้ฟืนอีกเช่นเคย แล้วก็เช่นเคยที่เราไม่ต้องเสียค่าแก๊สเลยค่ะ อ่า ปึ๊บไปนะคะ ให้กระทะแห้ง เดี๋ยวเราใช้ น้ำมันมัสตาร์ดค่ะ หรือใครถนัดใช้น้ำมันมะพร้าวก็ได้นะ แต่ อันนี้มันมีน้ำมันอันนี้อยู่ก็มัน มันเป็นน้ำมันที่เก่งอ่ะ มีความสามารถสูงทาก็ได้กินก็ได้นะคะ แล้วก็ มันมีรสชาติที่ที่ชัดเจนอ่ะ มันไม่อ่อนนะคะ ถ้ามะพร้าวก็จะออกแบบนิ่มๆอ่อนๆนุ่มๆนิดนึงนะคะ เราเป็นคนใต้ ถึงพริกถึงขิง คนใต้บอกชัดเจนนะคะ อ่ะ กระทะร้อนแล้วก็ ใส่น้ำมันไป พอ พอสมควรค่ะ ก็เดี๋ยวน้ำมันจากมะพร้าวออกมาอีก อันนี้ในการทำอาจาด อาจาดหรือของดองเนี่ยค่ะ ถ้าให้ลุงแนะนำนะก็คือทำให้พอดีกับที่เรากินหรือภายในหนึ่งอาทิตย์ก็จะดีมากค่ะ หมายถึงมันก็จะไม่ ไม่เหลืออะไรมากหรือบางทีเรากินทุกวันเราก็เบื่อใช่ไหมล่ะ เราจะได้เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นหรือนะคะ ถ้าเราต้องการเก็บไว้เป็นปีๆเนี่ยก็ได้ใส่น้ำมันให้ท่วมใส่เครื่องให้ถึงก็ไม่มีปัญหาค่ะ โดยที่ไม่ต้องแช่เย็น อืม อันนี้คือความง่ายความลงตัว คือความไม่ยุ่งยากแต่ได้ครบไหมในคุณภาพ เพราะ ของดองทั่วไปก็ใส่แต่เกลือใช่ไหมคะ อยู่ได้ไม่นาน แล้วก็อาจจะมี กินไปมากๆก็จะมีปัญหาสุขภาพด้วยอะไรเงี้ย แต่อันนี้นะคะไม่ไม่มีตรงนั้นเลย อ่าลืม อ่าบอกไปอย่างหนึ่งค่ะ ลืมอีกตัวหนึ่งคือต้องใส่เม็ดมัสตาร์ดด้วยค่ะ เม็ดมัสตาร์ดด้วยนะคะ แหมใส่น้ำมันแล้วก็ยังใส่เม็ดอีกนะ ก็เพื่อ พอชัดเจนแล้วก็ต้องเน้นย้ำเพื่อประโยชน์ค่ะ ไป search ดูได้เลยนะคะ ประโยชน์ของมัสตาร์ด เม็ดมัสตาร์ด มหาศาลมากๆ เราได้ยินแต่ชื่อเนาะ แต่เราไม่เคยกิน พอกินแล้วเราก็รู้สึกว่า โอ้โห ว้าวเลยนะ อ่ะ น้ำมันเริ่มร้อน จะให้ร้อนกว่านี้นิดนึง ใส่เครื่องผงค่ะที่เราเตรียมไว้ ใส่มะพร้าว ตายแล้ว ตะกี้ขั้นตอนนะคะ ทวนอีกครั้งหนึ่งเราใส่น้ำมันลงไปในกระทะค่ะ และใส่เม็ดมัสตาร์ดไปเจียวให้เป็นสีน้ำตาลให้ ให้หอม เสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องสด ก็คือใบหมุย กระเทียม แล้วก็พริกที่เราซอยไว้ ค่ะ ทีนี้เราก็ใส่ เครื่องผงลงไปตามด้วยมะพร้าวหรือจะมะพร้าวก่อนก็ก็ได้นะคะ แล้วแต่ แต่ใส่เครื่องลงใส่เครื่องผงไปก่อนเพื่อให้ได้กลิ่น ที่มันมีกลิ่นของการเจียวขึ้นมาอ่ะแล้วเราก็ใส่เนื้อมะพร้าว ลงไปนะคะ นี่ไฟเริ่มราแล้วต้องเพิ่มไฟ แล้วก็เคี่ยวนิดหนึ่งค่ะ ให้มะพร้าว กระเทียม ออกเป็นสีเหลืองๆ ตอนนี้เราใส่เกลือได้แล้วค่ะ มันจะออกเค็มๆมันๆนะคะ ก็ต้องเค็มหน่อย เพราะเราต้องการให้เป็นแบบเครื่องเคียงกินแล้วเหมือนแบบชูรสขึ้นมา โอ้โอ้ไฟ ก็เคี่ยวไปนะคะ ให้แตกมัน อันนี้ทำเสร็จก็สามารถเอามาเปิบกันได้เลยนะคะ อาจารย์เนี่ยโดยทั่วไปจะ เปิบกันไม่มากหรอกนะ ไม่ได้เป็นถ้วยเป็นจานนะ ก็สักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ต่อข้าวหนึ่งจานต่อมื้อแบบนี้ค่ะ ก็เพียงพอแล้ว ถ้าเรา แบบจัดเต็มเยอะๆไป ร่างกายก็ขับออกค่ะ มันเกิน เหลือกินเหลือใช้ว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้น ประโยชน์สูงประหยัดสุดนิดหน่อยเท่านั้นก็ได้ประโยชน์กับร่างกายแล้วค่ะ ช่วยย่อยอาหาร ช่วยให้เราเจริญอาหาร ช่วยให้การดูดซึมดี ช่วยให้ระบบมันดีค่ะ อันนี้เขาทำงานเป็นทีม กับอาหารสาคาฮารีเลยค่ะ ในอาหารซาคาฮารีเนี่ยเครื่องเคียงเป็นสิ่งที่เรียกว่าจำเป็นนะ จำเป็น และเราสามารถดองได้หลายอย่างค่ะ ครั้งที่แล้วลุงได้ทำให้ดูใช้ ว่านหางจระเข้ ได้ดองได้ทั้งเปลือกเลยนะคะ เป็นสูตรโบราณ มะพร้าวนี่ก็เช่นเดียวกันค่ะ และยังมีมะนาว มีพริก มีแบบดองเสร็จแล้ว ได้ทันทีเลยอะไรอย่างเงี้ย เปิดได้ทันทีเลยก็มีแต่ไว้ได้ไม่นาน ที่ไว้ได้นานๆก็ประเภทที่แบบน้ำมันต้องเยิ้มๆท่วมๆหน่อยค่ะ เดี๋ยวไว้หน้ามะม่วงมีโอกาสจังหวะดีก็มาดองมะม่วงให้ดูกัน เราใช้แบบทั้งเปลือกเลย ทั้ง เม็ดข้างในก็ไม่ได้ทิ้งเลยนะ ที่มันเป็นกะลาของมันแบบนี้ค่ะ ยิ่งดองแล้วก็คือ ยิ่งกินดีอ่ะ อ่า เริ่มแห้งบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่ง โดยมากค่ะ Achar เหล่านี้ที่ทำก็คือพอ สมมติว่าอันนี้เสร็จแล้ว ก็เราตั้งไว้ให้เย็นสนิทเลยค่ะ เย็นสนิท เลยไม่มีไอร้อนอะไรเลย แล้วเราค่อยตักใส่โหลแก้วค่ะ แล้วเวลาเราจะตักมาเปิบอ่ะ ก็คือใช้ช้อนที่แห้งนะ อย่าเป็นช้อนที่เปียกน้ำหรือไปตักกับข้าวอื่นอะไรเงี้ยค่ะ จะทำให้มันเสียได้เร็ว จากที่เคยได้อยู่เป็นสองอาทิตย์อาจจะเหลือแค่ สามสี่ วันอะไรเงี้ยค่ะ สมมุติ แต่ถ้าเราใช้ อะไรที่แห้งไปตัก ก็อยู่ได้นานเท่านาน ตราบใดที่ น้ำมันยังท่วม น้ำมันยังเยิ้มนะคะ อยู่ได้นาน คือโบราณเขาใช้วิธีนี้ เขาไม่ได้มีตู้เย็นไง เขาก็ใช้น้ำมัน เป็นตัวเก็บ ขนาดข้าวสารก็ยัง ก็ลองดูนะ อาจจะเก็บไว้ในน้ำมันได้นาน โดยที่มอดไม่ขึ้นอะไรประมาณนั้น เสียงเปี้ยๆแล้วค่ะ มะพร้าวเริ่มแบบ แตกมันบ้างนะ นี่ค่ะ ตักให้ดูใกล้ๆ เสร็จแล้วหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะคะ อืม เดี๋ยวใส่อีกนิดนึง ไฟก็ลุกแรงพอดีเลย นี่นะคะ ให้ดูใกล้ๆ แดง โอเค วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สำหรับการรับชมขอบคุณที่ใส่ใจในสุขภาพ ของตนเอง หันมานะคะ ศึกษาอาหารสาคารี มาเปิดหูเปิดตากัน ดีใจและขอขอบคุณค่ะ ขอนอบน้อมนะโมโพธิรักษ์ค่ะ